สีแดง <coughs> เลือกทิ่มสูงนะครับ สีขาวนะครับ เล่นม้าโยงซ้าย ฝั่งสีแดงเล่นม้าเทียม สีขาวจึงกินโจมตีเข้าไป สีขาวขยับม้าขึ้นมาอีกตัว ฝั่งสีแดงไขว้ม้าขึ้นไป สีขาวถอยโคนนะครับ ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบตากด สีแดงถอยม้าไปกันม้าขาว สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นสกัดสร้างบ้านให้ขุน สีขาวดันเบี้ยริมขึ้นมา สีแดงจึงกิน สีขาวเลือกใช้เรือ สีแดงเอาม้าไล่เรือ จากนั้นสีแดงจึงตีรุก สีขาวถอยขุนหลบ สีแดงเอาเรือมากดไว้ สีขาวเอาโคนเข้าป้องกัน สีแดงถอยม้า สีขาวเอาขุนย้ายฝั่งนะครับ สีขาวยังไม่แลกม้าครับ ถอยหลบ สีแดงเอาม้ากลับ สีแดงดันโคนบุกขึ้นไป สีขาวยกเรือเหมือนจะซ้อนเรือครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงยกเรือบ้าง สีขาวจึงลงมือทิ่มเบี้ย สีแดงเลือกกินหงาย สีขาวกินเบี้ยริม สีแดงเดินม้าลุกคาดเรือ สีขาวถอยขุน สีแดงกิน สีขาวครับใช้วิธีกินรุกก่อน สีแดงจับขุน สีขาวจึงค่อยกินม้า สีแดงได้กินม้าคืน สีขาวขยับเรือ สีแดงกินตัดเข้าไป จากนั้นสีแดงหลบม้า สีแดงขยับขุนขึ้นไปกันพื้นที่ครับ ฝั่งสีขาวเริ่มหมุนตัวหมาก สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวกิน สีแดงใช้เม็ด สีขาวถอยขุน สีแดงโยนโคนเข้าไปเลยครับ สีขาวถอยโคนผูกโคน สีขาวเดินม้าขึ้นมารุก สีขาวหงายรุกซ้ำ สีขาวกินโคน สีขาวจึงเอาโคนเข้าแลก สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงได้กินเบี้ยหงายตัวที่ขาด สีขาวจึงกลับมารุก สีแดงไปกินเบี้ยหงายอีกตัว สีขาวนะครับ ดึงม้ากลับนะครับ หลังจากไปจับเม็ดอยู่หลายที สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับ สีขาวรุก สีแดงครับ ขยับขุนเข้ามา สีขาวถอยม้ากลับไป สีแดงขยับเรือจับเม็ด สีขาวขยับเม็ดหลบ สีแดงจึงใช้ม้า รุกจน